นาย ณภัทรเสิร์ฟความหวานถึงกอง งานนี้เจอแซว เดินหน้าทำคะแนนจีบสาวใบเฟิร์นแบบไม่พัก สำหรับหนุ่มนาย ณภัทรที่หลังกลับจากทริปปีใหม่ที่อังกฤษสกอตแลนด์ ก็เดินหน้าสวีทไม่หยุด ล่าสุดหนุ่มนายก็ขอส่งความหวานไปให้ใบเฟิร์นถึงกอง
มีคนส่งขนมมาจีบ แต่คงไม่ได้จีบเรา จีบใครไม่รู้เนาะ ไม่เขาบอกว่าให้กินอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะบัวลอย เพราะว่าเป็นลูกกลม
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากค่ะ
ไม่ใช่บัวลอยลูกกลม เพราะว่าความรักจะได้กลมเกลียว
เขาคือใคร
ก็วันที่ไปงานแต่งงานมาเขาพูดบนเวที
น้องนายไง น้องนายส่งมา
เฮ้ยแต่ง